ครับ
สวัสดีครับพบกับผมช่อง FTN ฟาร์มช่องของคนรักวัวของทุกท่านมาแล้วนะครับผม
โอ้ อ่ะ
คุณตาครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
คุณตาได้อะไรครับเนี่ย
นี่ไอ้สเปรย์จะไปพ่นสะดือตัวน้อยดูคลอดได้สักสามชั่วโมงมั้ง
นี่นี่ครับผมวัวที่เป็นหมันนะครับผม
ดู นี่แหละที่แม่ที่คนเห็นเนี่ยถ้าเจอตัวนี้ก็จะนึกออกเลยแหละ
<laughs> ครับผม
ไอ้อยู่ที่อะไรอ่ะ
วัวที่เขาเลื่องลือว่าเป็นหมัน
ไอ้ตลาดนัดไอ้ตลาดนัดอ่ะเขาว่าตาอย่าซื้อไปเลย
ครับผม
ดูเนี่ยเพิ่งจะท้องแรกอ่ะ
อันนี้ผมไม่ได้อวยแต่อย่างใดนะ
ตาซื้อกันซื้อวัวเนื้อสี่หมื่นสี่อ่ะ
ครับผม
แม่นี่มันใหญ่ตอนนั้นอ้วนจน
ครับ
นี่ดูลูกมันสิ
ทำจนท้องจนได้
<laughs> ทับไปล้างไปทับไปล้าง ล้างไปล้างมานู่นได้แล้วโอ้
นี่
ดูลูกมันสวยไหม
ครับผม
นู่นกำลังคลอด
อยากให้คุณตาแชร์ประสบการณ์สักหน่อย
ไม่ตาตาเห็นเมือกมันไอ้ปลานั้นน่ะปลามันมีเมือกตาก็ว่าเอ๊ะวัวมันอายุเยอะแล้วกลัวมันเป็นหมันเนาะ
ครับผม
ตาก็ซื้อพวกไอ้ไอ้กันวัวไอ้คาโตซานน่ะมันกันวัวเป็นหมัน
ครับผม
ฉีดเรื่อยๆและสมไปเรื่อยๆล้างมดลูกไปเรื่อยๆก็ฉีดแก้อักเสบเอ่ยฉีดคาโตซานบำรุง
ฉีดยังไงบ้างครับตา ครับ
แล้ว ไอ้ล้างมดลูกล้างมดลูกนี่ถามว่า ทุกคนน่ะอาจจะ เข้าใจ เราไม่เป็นก็ไปซื้อไอ้เดือยสมหมูน่ะ
ครับผม
ยี่สิบบาท
ครับ
มันจะมีลูกโป่งมีฝาจุกปิดอ่ะนึกออกไหม
ครับ
แต่นี่ซื้อน้ำเกลือมาด้วยเลย
นี่
ยัดเข้าไปยัดในช่องคลอดเนี่ยไม่ใช่ว่ายัดตูดขี้นะ
ครับ
เพราะยัดไปมันไม่ถูกอะไรหรอกยัดไปเหลือแต่กำมือ
ครับ
แล้วก็ฉีดน้ำเกลือไปเลย
อืม
มันจะมีจุกปิดอ่ะไปในร้านที่ไปขายน้ำเชื้อสมหมูอ่ะ
ครับ
เขาจะมีขายหลอดในยี่สิบบาท แล้วก็ซื้อน้ำเกลือที่เขาบรรจุถุงอ่ะ
ครับผม
ไอ้บรรจุเป็นเหมือนหลอดล้างล้างเดือยอ่ะ
ครับผม
ซื้อเตรียมมาหลายหลายอันหน่อยก็ได้ไว้ล้างแผลวัวล้างอะไรไม่ต้องไปซื้อไอ้ ไอ้อย่างนี้แพง นะ ขวดโตหน่อย
ตอนที่เขาบอกว่ามันเป็นหมันนี่ มันเป็นเมือกสีอะไรครับตาตอนนั้น
มันก็ไม่ไม่เป็นสัตว์เลย
ไม่เป็นสัตว์เลย
วัวมันเป็นยังไงอ่ะวัวมันหนักมันไม่เคยเป็นสัตว์
อืม ครับผม
พอมาอยู่กับตาเนี่ยไอ้ขวดน้ำเกลือแบบนี้มันแพง
ครับครับ
อันนี้มันตัวใหญ่ใช้ไม่หมดมันลำบากแต่ถ้าไอ้ไอ้หลอดที่เขาสมเทียมมาไอ้ล้างล้างสมเทียมหมูอ่ะ
อ่า <laughs> ครับผม
เขาบรรจุไว้พอดีพอดี
อืม
เราก็มาล้างเสร็จเราก็ฉีดพวกออกซี่พวกยาปฏิชีวนะใช้เข้าไปสมเรื่อยๆติดเอง เออลองดูหมอไอ น้ำเมือกมันไม่จนเป็นตะกอนน่ะ
ครับ
มันใสแจ๋วสวยไม่มีคุณไม่มีอะไรแสดงว่าใช้ได้แล้วนี่
ผมถามตาตรงๆว่าตัวนี้ตาผสมไปกี่ครั้งครับ
โอ้นับไม่ถ้วนตั้ง
นับไม่ถ้วนนะครับผม
ตั้งหกเจ็ดนี่ตั้งแต่ซื้อมาน่ะ สี่ห้าเดือน
<laughs> ขนาดคุณตายังถอนหายใจนะครับผม
ก็ก็เพิ่งจะ
<laughs>
ก็ ถ้าพูดไปอ่ะซื้อวัวตัวนี้มาได้ปีฝ่าแล้วเนี่ย
ครับผม
ก็มันท้องเก้าเดือนน่ะรวมผสมด้วยมันตั้งแต่ตอนไหนอ่ะตั้งแต่ปี ตั้งแต่ปีใหม่
ปีใหม่ก่อนนู้นเลย
ซื้อตั้งแต่ปีหกห้านะ
ครับผม
แต่นี่มันเนี่ยเพิ่งจะมาได้ลูกหกหกเนี่ย
<laughs>
เออดูลูกมันโตไหมนั่นเขาก็บอกว่าตาซื้อไปทำไมมันเป็นวัวหมัน ตาก็เลยบอกว่าเออหมันน่ะตาก็ซื้อเป็นวัวเนื้อ
ครับ
ตายอมขาดทุนมือหนึ่ง
นี่
ตากะว่าถ้ามันไม่ติดจริงๆ ก็ขายได้ สามหมื่นสี่
ครับ
ซื้อสี่หมื่นสี่
ครับผม
เนี่ยพวก เอฟ ซี ตาที่อยู่ตรงไอ้ต้นไม้เยอะๆเขาจำได้แม่เนี่ย
ครับผม
โอ้ดูลูกมันตัว
ในคลิปก็ถ่ายไว้นะผมวันตลาดนัดนะครับผม ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะครับผมตัวนี้ อ่า ใหญ่มากครับตัวนี้ครับ
โอ้ดูลูกมันดูขาลูกวัวเพิ่งจะคลอดได้ประมาณสามชั่วโมงนี่แหละ
เพิ่งได้สามชั่วโมงเอง
มันก็ลูกขนยังไม่ค่อยแห้งเลย
นี่เป็นลูกแรกเลยนะครับผม
ลูกกินกินนมได้แล้วโอ้ดูลูกมันดูขาลูกวัวสิ
นี่นี่ครับผมลูกแดงนะครับผม
ดูหน้าบุกบุกเลยแน่
อ่า ลูกเจ้าแดงนะครับ
ดูขาสิ
นี่ ครับ
นี่พ่อหมดเป้ๆเลยนี่แน่แน่ดูโหนกนึก เออดูขาสิ
อันนี้คุณตาจะทำอะไรครับ
ตัดสะดือมันยาวไป
ตัดสะดือมันยาวไป
แม่มันเลียเยอะเกิน
ถ้าผมถามแบบนี้คือจำเป็นไหมที่ต้องตัด
ตัดเพราะแม่มันดึง
อ๋อ
ยาวเกินตัดแค่นี้ให้สกำมือ
ครับผมประมาณนี้นะครับผม
ครับ
อ่า ผมอาจจะไม่เห็นตอนตัดนะครับผม โอเค ตาระวังวัวชนด้วย
นี่ไม่ชนหรอก น้ำลูก
โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับผม
เอาอันนั้นมาเอาสเปรย์
นี่ แล้วก็เอาสเปรย์พ่น ฆ่าเชื้อไว้
เอาเนี่ยตัดขนาดนี้แหละมันแม่มันจะได้ไม่เลีย
ครับ อันนี้คือการอะไรบ้างครับตา
กันไอ้ไอ้นั่นอ่ะมันเป็นติดเชื้อติดอะไรอ่ะไม่ตัดอ่ะแม่มันดึงเรื่อยๆ
ครับ
จะดื้อมันจะฉีกดูนี่วัวตาตื่นเช้ามามันไม่เครียด
ครับผม
มันก็กินนอนอยู่เงียบไปไหนก็ได้
ครับ
ชิ่งบ่ายๆคอยมาให้ฟางก็ได้
ครับผม
หรือเย็นห้าโมงเย็นคอยมาให้มันหิวจันก็เก็บไอ้หกหกเนี่ยกิน
ครับ ครับผม
คาโตซานเนี่ยคือเขาเขียนในขวดและการวัวเป็นหมัน
ครับ
ถ้าวัวไม่หาตัวผู้ไม่หาอะไรอ่ะฉีดสี่วันครั้งสี่วันครั้งเขาจะบอก
ครับผม
ครั้งละยี่สิบซีซี
ครับ
ซีซีก็สิบหก สิบหกวันเนาะ
ครับ
มันเหลือสี่วันมันหาตัวผู้เนี่ยก็ทับติดเลยแหละ
อืม อันนี้คือเป็นสูตร
ก็ตาทำมาอย่างนั้นแหละนี่สมเทียมกับสมตอนแรก ไอ้ปากมดลูกมันเป็นก้อน ตาก็เอาปืนสมเทียมมาแย่ไขไปมันเป็นร่องอะนะ
อ๋อ <laughs>
ทีนี้ตอน พอฉีดรักษามดลูกไปมันนิ่มเนาะ
เก่งจริง ครับ
ตัวผู้มันก็แทงเข้าได้เพราะตอนมดลูกมันหมดแผล
ครับผม
มันไม่เป็นแผล
อืม
มันก็เลยติด
สมกับเป็นนักปราชญ์เลี้ยงวัวนะครับผม
ก็ไม่รู้แหละทำหาเอาอ่ะตอนแรกก็นึกว่าไม่ติด เนี่ยมันยังมีตัวหนึ่งไม่ติดอ่ะ
ครับผม เดี๋ยวจะทำให้ได้
แต่ว่าก็ลองดูไม่ขายทิ้งหรอกซื้อมาตั้งห้าหมื่น
ครับ โอ้โห
ก็คนขอซื้อแต่เราขายไปกลัวมันไม่ท้องเขาก็ต้องว่าเราอ่ะ
นี่ต้องบอกตรงๆว่าคุณตาจะไม่ขายวัวไม่ดีให้เลยนะครับผม
อ้าวก็ถ้าขายก็ขายเป็นวัวเนื้อไป
ครับ
ไอ้ซื้อวัวอย่าลืมนะวัวสวยอ่ะเราอย่าไปอ่านเกมว่าให้มันได้ทั้งหมดถ้าเกิดมันไม่ได้อ่ะมันต้องขาดทุน
มันไม่ได้เสร็จเลย ครับ
เพื่อขาดทุนไปเลยหมื่นสองหมื่นอ่ะอืมอืม
อืม เพราะว่าหมื่นสองหมื่นนี่คือเป็นการบวกความสวยแล้ว
ก็บวกขาดทุนแล้วไอ้
ครับ
ที่เขาเพราะเราอยากได้อ่ะอ่านเกมก็เหมือนแม่เนี่ยทำไมเขาให้เป็นแสนทำไมมาขายอ่ะ
<laughs> ครับ ครับ
ตากะว่ามันออกลูกมาจะสามครั้งครั้งละสามหมื่นก็ได้และแสนคืนแล้ว
ครับผม
แต่วันนั้นที่หายแล้ว วิ่งวิ่งแล้วสงสัยอักเสบอีก
อืม
แต่มันไม่เป็นไรหรอกขาหน้ามันประคองตัวมันได้
ครับผม
บางคนบอกหูเป็นเขาขายแล้ว
ครับ
เออเราก็คิดอยู่แม่นี่ถ้าเราพยายามไปคัดพ่อดีๆทับเรื่อยๆเนี่ย
ครับผม
สวยเลย
ลูกวัวคุณตาก็เต็มคอกแล้วครับผมตอนนี้
ก็เนี่ยลูกแดงๆเยอะแยะ
ครับผมนี้โครงสร้างดีมากครับ
ก็ดูวดปาก
ครับผมแต่เสียดายที่เจ็บขานะครับผม
อืม ก็ไม่เป็นไรเราโตไปมันก็หายเพราะมันเป็นขาหน้ามันไม่ได้หักถ้าหักมันก็ติด
ครับผม เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันครับ
มานี่นี่นี่เข้ามานี่ก็ดูแม่นี่เล็กที่ไหนเนี่ยเออจุดใหญ่แล้วแต่ลูกมันเนี่ย
ครับผมใหญ่มาก นี่นี่ เป็นแม่ทรงสไตล์ฮินดู
ก็จะ น่าช่วยวิ่งไปนั่นแหละ
นี่ตัวนี้นะครับผม
เออแล้วคอยดูลูกไอ้แดงลูกเดินเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะดักนะ
ลูกวัวนี่เต็มเลย
อืมเพราะมันมีมันวัวแม่เยอะ
อยู่ตรงนี้ก็สี่ตัวแล้วนะครับผมนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ถอยหลังก่อน
ครับ
นี่ดูลูกไอ้แดงสิ
นี่นี่นี่
นู่น
อันนี้ลูกเจ้าแดง
ด้วยเจ้าแดงดูยาวก็ยาวน้องไอ้นี่ตั้งเดือนหนึ่ง
ครับ
แม่ขาว
อ่า
นี่แม่เขานี่นอนอยู่เนี่ย
แม่ขาวอยู่ฝั่งนู้นนะครับผม
อืมดูลูกมันสิ
ครับผมตัวนี้ก็ลูกเจ้าแดง
เออ นี่ลูกเจ้าแดง
ครับผม
อ่านี่ลูกไอ้แม่ที่จับนมไม่กินตอนนั้นเห็นไหม
อ๋อ ตัวนี้ใช่ไหม
ไอ้นมใหญ่อ่ะ
อันนี้แม่ขาวนะครับผมนี่นี่
อืมนี่ลูกมัน
นี่นี่
นี่ลูกไอ้แดง
นี่ลูกขาวนะครับผม
อืม
แดงนี่จ่ายลูกแดงทุกตัว
นี่